สำนักงานประกันสังคมมีภารกิจในการบริหารเงินกองทุนเพื่อดูแลสิทธิประโยชน์ของลูกจ้างผู้ประกันตนจำนวนสองกองทุนได้แก่กองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนโดยสามารถนำเงินกองทุนไปจัดหาผลประโยชน์เพื่อสร้างผลตอบแทนกลับคืนสู่กองทุนสำหรับใช้ในการจ่ายสิทธิประโยชน์อย่างยั่งยืนทั้งนี้ผลการบริหารเงินลงทุนของกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนในช่วงไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สรุปได้ดังนี้กองทุนประกันสังคมณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเงินลงทุนจำนวน สองจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านบาท เงินลงทุนแบ่งออกเป็นหลักทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูงร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า และหลักทรัพย์ที่เสี่ยงร้อยละ ยี่สิบจุดสองห้า ซึ่งเป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการประกันสังคมที่กำหนดกรอบการลงทุนในหลักทรัพย์เสี่ยงไม่เกินร้อยละ สี่สิบ และอยู่ภายใต้ค่าความเสี่ยงที่คณะกรรมการกำหนดกองทุนประกันสังคมได้รับผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินในไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่หมื่นสองพันแปดสิบเก้า ล้านบาท โดยมีอัตราผลตอบแทนตามมาตรฐานบัญชีภาครัฐคิดเป็นร้อยละ ลบ หนึ่งจุดสามเก้า เฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปีร้อยละ สองจุดศูนย์สาม ย้อนหลัง ห้า ปีร้อยละ สามจุดศูนย์สี่ และมีอัตราผลตอบแทนตามมูลค่าตลาดร้อยละ ลบ หนึ่งจุดห้าสาม เฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปีร้อยละ สองจุดหกหนึ่ง เฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีร้อยละ สามจุดห้าเจ็ด สำหรับกองทุนเงินทดแทน ปัจจุบันมีเงินลงทุน หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบหก ล้านบาท เงินลงทุนแบ่งออกเป็นหลักทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูงร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสอง หลักทรัพย์เสี่ยงร้อยละ สิบแปดจุดแปด ซึ่งเป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนที่กำหนดกรอบการลงทุนในหลักทรัพย์เสี่ยงไม่เกินร้อยละ สี่สิบ กองทุนเงินทดแทนได้รับผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินในไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท โดยมีอัตราผลตอบแทนตามมาตรฐานบัญชีภาครัฐเท่ากับร้อยละ ลบ หนึ่งจุดหกห้า เฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปีร้อยละ สองจุดสี่แปด ย้อนหลัง ห้า ปีร้อยละ สามจุดหนึ่งสอง และมีอัตราผลตอบแทนตามมูลค่าตลาดเท่ากับร้อยละ ลบ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปีร้อยละ สองจุดแปดห้า ย้อนหลัง ห้า ปีร้อยละ หกจุดหกห้า ภาพรวมเศรษฐกิจโลกในไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีแนวโน้มฟื้นตัว ภายหลังรัฐบาลประเทศต่างๆ ทยอยผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ และเปิดให้ภาคเอกชนดำเนินธุรกิจได้อีกครั้งในช่วงกลางปีที่ผ่านมา หลังเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และรัฐบาลประเทศต่างๆ ได้ประกาศมาตรการล็อกดาวน์จำกัดการเดินทาง และปิดการดำเนินธุรกิจบางส่วนในช่วงต้นไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้เศรษฐกิจจีนในช่วงไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลับมาขยายตัว สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และคาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะกลับมาขยายตัวในอัตรา ยี่สิบเก้ จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน และเศรษฐกิจญี่ปุ่นจะกลับมาขยายตัวในอัตรา สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน ขณะที่เศรษฐกิจกลุ่มยูโรโซนจะหดตัวน้อยลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ ลบ เจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเศรษฐกิจไทยคาดว่าจะหดตัวน้อยลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ ลบ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามแนวโน้มการฟื้นตัวในระยะถัดไปยังมีความไม่แน่นอน เนื่องจากอาจมีการประกาศล็อกดาวน์ในบางพื้นที่ที่โรคโควิด สิบเก้า กลับมาระบาดอีกครั้ง นอกจากนี้การลงทุนภาคเอกชนและการจ้างงานยังคงอยู่ในระดับต่ำ รวมทั้งยังมีความไม่แน่นอนในการเจรจาข้อตกลงการค้าระหว่างอังกฤษและสหภาพยุโรปที่มีข้อกำหนดต้องแล้วเสร็จก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และความไม่แน่นอนในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ขณะที่ธนาคารกลางและรัฐบาลของประเทศต่างๆ จะยังคงดำเนินนโยบายผ่อนคลายทางการเงิน และกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านมาตรการทางการคลังต่อเนื่อง ถึงแม้ในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทน จะมีอัตราผลตอบแทนทางบัญชีตามมูลค่าตลาดที่ติดลบ ซึ่งเป็นไปตามสภาวะตลาดทุนทั่วโลก แต่กองทุนยังคงมีผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินเข้ามาอยู่ และผลตอบแทนตามตลาดที่เกิดขึ้น เป็นเพียงผลตอบแทนที่เกิดขึ้นในระยะสั้น ในขณะที่สำนักงานประกันสังคม มีวัตถุประสงค์ในการบริหารกองทุน เพื่อให้ได้ผลตอบแทนในระยะยาว สำนักงานประกันสังคมมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะพัฒนาการบริหารเงินกองทุนประกันสังคม และกองทุนเงินทดแทนให้มีประสิทธิภาพ และสร้างเสถียรภาพของกองทุน เพื่อรองรับการจ่ายประโยชน์ทดแทนให้แก่ผู้ประกันตนในอนาคต สำนักงานประกันสังคม ลงทุนอย่างโปร่งใสใส่ใจ สร้างผลตอบแทนอย่างยั่งยืน